แบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบเจ็ด เอ่อจะมีรูปด้านล่างนะรูปที่สี่ เดี๋ยวมันมีลักษณะของรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีวงกลม มีสี่เหลี่ยมผืนผ้า มี สี่เหลี่ยม เอ่อ คางหมู มีวงรีมีสามเหลี่ยมมีหกเหลี่ยม มีสี่เหลี่ยม เอ่อด้านขนาน แล้วก็ครึ่ง วงกลม นะครับ แล้วก็มีลบมุม สิบแล้วก็ลบมุมสิบห้ามี การ chamfer ที่มุมด้านนี้อันนี้ chamfer ห้าแล้วก็ chamfer ห้าแล้วทำมุมสามสิบตรงนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวมาเริ่มเขียนรูปนี้กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มเขียนรูปนี้กันเลยครับขั้นแรกขั้นที่หนึ่งนะครับไปที่ไฟล์แล้วก็เลือกที่ new นะครับ ไปที่ new เลือก part เมื่อเลือก part เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเลือกระนาบในการสเก็ตไปที่ create ระนาบครับ ขอเป็นระนาบ เอ็กซ์ แซด นะครับคลิกระนาบ เอ็กซ์ แซด ขึ้นมานะครับ เมื่อเลือกระนาบนะครับให้เราไปใช้คำสั่งสร้างสี่เหลี่ยมนะครับโดยเลือกสั่ง rectangle สร้างสี่เหลี่ยม โดยสร้างสี่เหลี่ยมลอยๆขึ้นมาก่อนในด้านนี้ขอเป็นขนาดความสูงนะครับแปดสิบขนาดความยาว หนึ่งร้อยสิบห้า กด enter ครับ เมื่อได้ขนาดเรียบร้อยแล้วเราก็จะล็อกกับจุด origin โดยไปที่ dimension เลือก เส้นที่อยู่ด้านบนนะครับในแนวราบ ห่างจากจุด origin ก็คือแบ่งครึ่งแปดสิบหารสองก็คือสี่สิบกด enter ด้านนี้ก็คือล็อกให้ติดกับจุด origin เลยกดที่เส้นในแนวตั้งกับจุด origin นะครับ แล้วก็ถามขนาดตรงนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์กด enter เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกด finish sketch นะครับ เมื่อเรากด finish sketch แล้วนะครับเราก็สั่งให้ extrude ขึ้นมานะครับ โดยเริ่มสั่ง extrude เรายกเท่าไหร่ครับให้มันสูงขึ้นมาสิบกดโอเค นะครับ หลังจากนั้นเราจะเขียนรูปทรงวงกลมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วก็วงรีทีเดียวพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ โดยให้เราคลิกพื้นที่ด้านบนเป็นพื้นที่สเก็ตกด create sketch นะครับ แล้วหลังจากนั้นจะกลับมาสู่การสเก็ตสองมิติเหมือนเดิม สร้างวงกลมนะครับให้เราคลิกเลือกสั่งสร้าง circle คำสร้างวงกลม คลิกเลือกจุด center นะครับลอยขึ้นมาก่อนนะครับวงกลมมีขนาดความโตสิบห้ากดสิบห้าไปกด enter เมื่อเราได้ขนาดความโตสิบห้าแล้วนะครับเราจะล็อกวงกลมที่เราสร้างกับจุด origin โดยไปที่คำสั่ง dimension นะครับคลิกที่เส้นรอบวง คลิกที่เส้นแนวตั้งหนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็ถามขนาดตรงนี้ก็คือขนาดสิบ นะครับต่อไปคลิกที่เส้นรอบวงกับเส้นในแนวนอนด้านบนหนึ่งครั้งดึงออกมานะครับขนาดด้านที่สองคือยี่สิบ วงกลมถูกล็อกเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อได้แล้วต่อไปเราจะเขียนสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม ผืนผ้าไปที่คำสั่ง rectangle สร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยคลิกสร้างสี่เหลี่ยมลอยขึ้นมาก่อนนะครับให้รูปเป็นได้รูปทรงสี่เหลี่ยม ขนาดความสูงของสี่เหลี่ยมคือสิบห้าขนาดความกว้างของสี่เหลี่ยมก็คือยี่สิบห้า ครับเมื่อเราได้แล้วตอนนี้เราได้สี่เหลี่ยมแล้ว ทีนี้สี่เหลี่ยมที่เราสร้างครับ เราจะ ลากเส้นผ่าศูนย์กลางให้เป็นเส้น center line ของสี่เหลี่ยมก่อนนะครับโดยไปคลิกให้เปิดเส้น center line ขึ้นมา แล้วไปที่คำสั่ง line แล้วลากเส้นตรงนี้ครับ เส้น center line ตรงนี้ให้เป็นเส้นลายขึ้นมาเป็นเส้น center line นะครับ หลังจากนั้นเราไปบอกขนาดของ สี่เหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมานะครับไปที่ dimension ขนาดด้านแนวตั้งของขอบด้านซ้ายมือห่างจาก เหมือนกับจุด origin ขอบด้านแนวตั้งด้านซ้ายมือตรงนี้สูงขึ้นมายี่สิบสอง ใส่ขนาดยี่สิบสองไปต่อไปเส้น center line นี่อยู่แนวเดียวกับเส้น center ของวงกลมนะครับก็คลิกที่เส้น center line ของสี่เหลี่ยม กับวงกลมดึงขนาดตรงนี้ออกมาครับตรงนี้มีขนาดอยู่นะครับเปลี่ยนขนาดตรงนี้ให้เป็นศูนย์ อยู่ในแนวเดียวกัน นะครับอ่าตอนนี้ได้แล้วต่อไปเราก็สร้างนะครับไปที่คำสั่งลายนะครับลากเส้นลายตรงนี้ขึ้นมา ยาวเท่ากับสิบห้า เสร็จเรียบร้อยความ ยาวในด้านที่สองก็คือยี่สิบหก หลังจากนั้นให้มันจะเอียงแล้วก็ไปมีเส้นประวิ่งไปหาจุดเริ่มต้นก็มาโคลสปิดที่จุดเริ่มต้น พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราบอกค่ามุมมุมนี้ห้าสิบสี่นะครับไปที่ dimension คลิกที่เส้นในแนวนอนหนึ่งครั้งคลิกที่เส้นในแนวเอียงหนึ่งครั้ง ลากขนาดของมุมองศาออกมาก็คือห้าสิบสี่ enter ครับ แล้วเราก็บอกขนาดว่าจากขอบด้านแนวตั้งของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกับ ระยะขอบด้านหนึ่งตรงนี้จะมีระยะความ ยาวเท่ากับห้าสิบแปด นะครับด้านที่หนึ่งได้แล้วต่อไปถ้าเราขยับขึ้นขึ้นหรือลงล่างดูเราก็สามารถย้ายได้อีกนะครับเราจะล็อกให้เส้นในแนวนอนห่างจาก ขอบของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยให้ได้ศูนย์อยู่ในแนวระดับพอดี เราไปที่คำสั่ง dimension แล้วไปคลิกเส้นนี้ครับ เส้นในแนวนอนกับเส้นขอบแนวนี้ครับตรงนี้ระยะห่างเราปรับเป็นศูนย์ นะครับมันจะล็อกพอดีโอเคไหมครับต่อไปรูปสุดท้ายของด้านบนก็คือวงรี ไปที่คำสั่ง Circle เลือกคำสั่ง Ellipse ขึ้นมาสร้างวงรี กดจุด center ของวงรีก็คือเราหาจุด center อยู่นี้ แล้วก็ขนานแนวนอนนะครับ แนวนอนคลิกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเรายกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาให้เป็นวงรี คลิกหนึ่งครั้ง เมื่อได้วงรีแล้วเปลี่ยนขนาด dimension นะครับ เราก็บอกขนาดจากแนวนี้ลงมาตรงนี้มีขนาดเท่ากับ สิบสอง อีกด้านหนึ่งคลิกแนวแนวนี้ดึงออกมาตรงนี้ เจ็ด หลังจากนั้นบอกขนาดนะครับ จุด center ของวงรีไปที่ dimension บอกขนาดจุด center ของวงรีกับขอบด้านนี้ครับ มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบห้า ขนาดที่สองก็คือวงรีกับจุด center ของวงกลมก็ได้ อยู่ในแนวเดียวกัน เราก็ดึงมา ดึงแนวนี้มา มันอยู่ในแนวเดียวกันอยู่แล้วนะครับ เราบอกขนาดของวงรีอยู่ในแนวเดียวกับ center วงกลม ไปคลิกที่จุด center วงรีกับจุด center ของวงกลม แล้วมีขนาดตรงนี้อยู่ ขนาดความห่างนี้ปรับให้เป็นศูนย์ อยู่แนวเดียว ตอนนี้ได้หมดแล้วนะครับ กด finish sketch หลังจากนั้นเราก็ใช้คำสั่งสร้างรูปทรงสามมิติทั้งสี่ สี่อัน โดยเลือกคำสั่งตัวที่หนึ่งให้เลือกคำสั่ง extrude นะครับคำสั่ง extrude หมายความว่าเราจะสร้างรูปทรงสามมิติ ให้ตั้งฉากกับระนาบแนวแกนที่เราสร้างจากระนาบสองมิติขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกพื้นที่ที่ต้องการกระทำพื้นที่ที่หนึ่งก็คือวงกลม เราสามารถเลือกพื้นที่ได้อีกก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยม พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แล้วก็วงรี เราเลือกทีเดียวพร้อมกันได้เลยนะครับ ในกรณีนี้ผมจะให้ยกขึ้นมา สิบ นะครับ เปลี่ยนเป็น สิบ กดโอเค ตอนนี้รูปทรงก็จะยกตัวขึ้นมา สิบ นะครับ ต่อไปถ้าต้องการที่สเก็ตพื้นที่ที่อยู่ด้านล่าง ให้เราคลิกขวาเลือก New Sketch แล้วเลือกระนาบผิว ผิวที่เราต้องการสเก็ตขึ้นมา จับ หลังจากนั้นเครื่องมือก็จะเปลี่ยนเป็นการกลับมาสู่การสเก็ตสองมิติเหมือนเดิม เราจะสร้างรูปทรงสามเหลี่ยม หกเหลี่ยม สี่เหลี่ยมด้านขนาน แล้วก็เสี้ยวของครึ่งวงกลมนะครับ พร้อมกันทีเดียว โดยตัวที่หนึ่งสร้างสามเหลี่ยม ให้เราเลือกคำสั่ง Polygon พอเราเลือกคำสั่ง Polygon แล้ว เราเปลี่ยนค่าเหลี่ยมเป็นสาม เลือกจากปลายยอดของเหลี่ยม คลิกที่จุด center ของสามเหลี่ยม สร้างสามเหลี่ยมขึ้นมา อันที่หนึ่ง ต่อไปเราจะสร้างหกเหลี่ยม เปลี่ยนจากสามเป็นหก คลิกที่ center ของ เหลี่ยมดึงออกมานะครับ เราได้สามเหลี่ยมกับ หกเหลี่ยม หลังจากนั้นเราก็กำหนด ค่าของสามเหลี่ยมโดยใช้คำสั่ง constraint เพื่อจะปรับด้านเหลี่ยมให้อยู่ในแนวนอน ให้เราบีบบังคับเส้นโดยใช้คำสั่ง constraint เพื่อบังคับเส้นให้อยู่ในแนวตั้งและแนวนอน ให้เราคลิกเลือกคำสั่งเป็น vertical constraint คลิกที่เส้นที่ต้องการบีบบังคับให้อยู่ในแนวนอนหนึ่งครั้ง ต่อไปเส้นที่ต้องการบีบบังคับให้อยู่ในแนวตั้ง คลิกให้มันหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็บอกขนาด นะครับ โดยใช้คำสั่ง dimension บอกขนาด ขนาดก็คือขนาดเส้นที่อยู่ในแนวราบกับจุด origin ตรงนี้จะมีขนาดเท่ากับ เก้า แล้วก็ด้านของเหลี่ยมจะต้องมีขนาดความยาวเท่ากับ ยี่สิบ จุด center ห่างจากขอบ ของจุด origin ยี่สิบ หกเหลี่ยมจะมีขนาดของเหลี่ยมเท่ากับ สิบห้า จุด center ของเหลี่ยม อยู่ห่างจากจุด origin เท่ากับ สิบห้า จุด center ห่างจาก ขอบด้านซ้ายเท่ากับ สี่สิบห้า นะครับ หกเหลี่ยมกับสามเหลี่ยมบอกขนาดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเขียนสี่เหลี่ยมด้านขนานไปที่คำสั่งลาย ลากเส้นเขียนสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมา มีขนาดความยาวเท่ากับ สิบหก ลากเส้นแนวเอียงขึ้นไป แล้วก็ลากเส้น ด้านขนานแนวนอน แล้วก็มาโค้ดปิดที่จุดปลาย นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใช้คำสั่ง equal บังคับให้เส้น ด้านแนวเอียงทั้งสองเส้นมีขนาดเท่ากัน บอกค่ามุมของเหลี่ยมก็คือเส้นแนวนอนกับเส้นแนวตั้ง นะครับ มีมุมเท่ากับ หกสิบ องศา เราบอกขนาดจากจุด ปลายเส้นถึงเส้นขอบในแนวราบ ในแนวตั้ง ยาวเท่ากับ หกสิบ แล้วก็จากเส้นในแนวนอน ถึงจุด origin จะมีค่าเท่ากับ สิบ บวกกับ สิบห้า เป็น ยี่สิบห้า รูปทรงสุดท้ายก็คือรูปของครึ่งหนึ่งของส่วนโค้ง ขั้นที่หนึ่งให้ใช้คำสั่งลาย ลากเส้นลาย ขนาดสุดท้ายคือขนาดความสูง ขนาดความสูงจากด้านบนถึงด้านล่าง ไปที่คำสั่ง dimension คลิกที่เส้นในแนวราบทั้งสองเส้น บอกขนาด ความสูงตรงนี้ก็คือ สิบสอง รูปทรงสุดท้ายก็คือรูปทรงครึ่งหนึ่งของส่วนโค้ง ใช้คำสั่งลาย ลากเส้นลายในแนวนอนหนึ่งครั้ง มีขนาดความยาวเท่ากับ ยี่สิบ ไปที่คำสั่ง Arc เพื่อจะสร้างส่วนโค้งไว้ที่คลิกที่ปลายเส้นทั้งสองข้าง ยกขึ้นมามีรัศมีเท่ากับ สิบห้า อาร์ สิบห้า หลังจากนั้นบอกขนาดจากระยะทางจากระยะห่างจากจุด R รัศมี center ของ R รัศมีถึงเส้นขอบในแนวนอนด้านล่างจะมีระยะเท่ากับ เจ็ด จากเส้น center ถึงขอบด้านซ้ายมือกับจุด Origin ห่างเท่ากับ เก้าสิบแปด เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกด Finish Sketch หลังจากนั้นเลือกคำสั่ง Extrude เพื่อต้องการคัดรูปทรง เลือกโปรไฟล์ก็คือสามเหลี่ยม หกเหลี่ยม สี่เหลี่ยมด้านขนาน แล้วก็เสี้ยวของครึ่งวงกลม กดคำสั่งคัด เราต้องการคัดลงไปทะลุตลอดเลื่อมสั่งคัดออกดโอเค เมื่อเราคัดเรียบร้อยแล้วเช็คดูต่อไปเราจะลบมุม เริ่มสั่ง fillet เราต้องการลบมุมด้านที่หนึ่งเป็นมุมเท่ากับ สิบ หก สิบ เปลี่ยนเรเดียนเป็นสิบ คลิกเลือกเส้นที่อยู่ที่ปลายมุม กดโอเค ด้านที่หนึ่งลบ ด้านที่สองหมุนหาด้านที่สอง ด้านที่สองต้องการลบมุม สิบห้า ไปที่คำสั่ง fillet เปลี่ยนเรเดียนจาก สิบ เป็น สิบห้า คลิกที่ด้านที่ต้องการลบมุม กดโอเค มุมที่สามหมุน มุมที่สามต้องการที่จะลบ ห้า distance เท่ากันสองไปใช้คำสั่งลบมุม chamfer เปลี่ยนระยะ distance เป็น ห้า คลิกเลือกเหลี่ยมต้องการลบ ลบ ห้า ทั้งสองด้าน ด้านสุดท้าย หมุน เราต้องการที่จะลบเหลี่ยม ซึ่งการลบ chamfer โดยการเปลี่ยนเป็นด้านหนึ่งใส่ distance ด้านหนึ่งใส่เป็นมุม distance ด้านที่หนึ่ง ห้า มุม สามสิบ องศา ให้เลือกผิวที่ต้องการเป็นผิวที่หนึ่ง แล้วก็เลือกที่เหลี่ยม เส้นเหลี่ยม จะลบเป็นมุมให้เรา กดโอเค กด Home